สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ อันนี้ให้ทายนะครับว่าเป็นเมนูอะไรครับ ให้ทาย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ เฉลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูแกงดอกผักหวานนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยทานแต่ แกงยอดผักหวาน นะครับ เนาะที่เราหาซื้อกันในท้องตลาดนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวนะครับ แกง ดอกผักหวาน นะครับ ใส่ เนื้ออกไก่นะครับผม นี่นะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ น่ากินมากเลยนะครับ เอ่อ ดอกผักหวานก็จะมีความหอมมากกว่ายอดนะครับ จะมีความหอม นะครับผม หอมมากๆ นี่ก็ เก็บที่สวนส่วนหนึ่งแล้วก็ซื้อมาด้วยนะครับ <coughs> ส่วนดอกนี่จะ หากินยากกว่ายอดนะครับ นี่นะครับ น่าทานมาก กินกับ แจ่วนะครับ กินกับแจ่วแล้วก็ มีข้าวเหนียวนะครับ มีข้าวเหนียว นี่นะครับ ข้าวเหนียวอีสานบ้านเฮาเนาะนะครับเนาะ อันนี้ก็น้องนิวกำลังตำอะไรเนาะนะ ตำแตงอีกนะ <laughs> น้องนิวไปตำแตงอีกแล้วนะครับโอ้ย น้องนิวเขาจะทานข้าวแบบ อย่างเดียวไม่ได้นะครับเขาต้องสองขึ้นนะครับเนาะ <coughs> มีสองมีน้ำมีแห้งนะครับเนาะส่วนผมนี้ยังไงก็ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาทาน นะครับ ลองชิมดูก่อนนะครับ ว่าเป็นไง อืม นะครับ อืม อืม อร่อยมากๆนะครับ อืม แกงดอกผักหวานมันจะมีความหอมนะครับ อันนี้ดอก ดอกอ่อนๆเลยนะครับ ดอกอ่อนๆนะครับ ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเนื้อเข้าไปนิดนึงก็เป็นเนื้ออกไก่ล้วนๆเลยนะครับ อร่อยจริงๆนะครับผม ถ้าใครไม่เคยทานก็ลองไปถามซื้อได้ในตลาดนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี ผักหวานนะครับ มาขายในตลาด อันนี้ซื้อมาจากตลาดที่อำเภอวังยางนะครับ ก็เป็น ลูกค้าเจ้าประจำนะครับ ที่อยู่ในแผงตลาดสด อำเภอวังยาง นะครับ ส่งหมูยอส่งลูกชิ้นก็อุดหนุนซื้อผักหวานกลับมาแกง นี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ แกงดอกผักหวานอร่อยมาก มาทานพร้อมกันนะครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็ น้ำพริกนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ มานะครับ ทานข้าวด้วยกัน สวัสดีครับ